แล้วก็ฝ่ายที่ไม่ใช่สองชื่อนี่ก็จะมีพวกกาเฟร นะอันนี้ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงพวกมุชริกนั่นคือตั้งภาคีพวกมุนาฟิกก็คือพวกที่หน้าไวหลังหลอกต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยนี้มีเยอะแยะทีเดียว ทีนี้ เราได้ บริโภคสื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกี่ยวกับการที่มีการทำภาพยนตร์ดูดูหมิ่นดูแคลนซึ่งเราก็ทราบดีแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องที่ ใครๆก็ยอมรับไม่ได้แต่คนที่ยอมรับได้มันมี เราจะดูอย่าง ในประเทศที่ มีการเรียกว่ารุนแรงจนกระทั่ง ทูตต้องเสียชีวิตนะ ความจริงแล้วเรื่องเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะว่าต้องเสียชีวิตไป กลับไปมองว่าไอ้ต้นเหตุมันมาจากพวก อัตตอรุฟก็คือพวก สุดโต่ง ไม่ได้มองที่ต้นเหตุไปมองว่าไอ้ที่พวกเนี้ยมันเป็นการรับใช้ของพวกก่อการร้าย เบนไอ้เรื่องราวไปไปอีกอย่างหนึ่งเลยไปเป็นพวกก่อการร้ายแต่จริงๆแล้วคนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเสียชีวิตขึ้นมาเกิดเดินขบวนมีการประณามกันทั่วโลกเนี่ยมันเกิดจากจุดตรงตรงนี้ จุดตรงที่ว่าคนหนึ่งเป็นบาทหลวง แล้วก็เคยแสดงออกในการเผากุรอาน นึกว่าเผากุรอานแล้วโลกมุสลิมคงจะวอดวายไปด้วยแต่มันก็ไม่ได้อะไรมีแต่คำสาปแช่งตามมา ก็ทำภาพยนตร์อีกคนเดียวกันนี่แหละแล้วก็อ้างว่าเป็นบาทหลวง คนของเขาเองก็สงสัยว่าเอ๊ะใครมันตั้งใครมันบวชให้ ที่เป็นบาทหลวงยังสงสัยกัน และพวกเหล่านี้เขาเรียกว่าพวก redneck redneck ที่ว่าพวกคอแดงพวกพวกนอกคอกนี่แหละ ก็ ในในวงการของเขาเองก็ไม่ยอมรับแต่ก็ไม่เป็นไร ใครจะยอมรับไม่ยอมรับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ มีการดูถูกดูหมิ่นเกิดขึ้นแล้วจากคนที่จมปลักอยู่กับความจงเกลียดจงชังอิสลามเพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็คือผู้ที่มีอำนาจควรที่จะได้กระทำตาม ที่บรรดาผู้ที่มีการศึกษาหรือคนที่ถึงแล้วซึ่งซึ่งยุคของความทันสมัยได้ทำกันอย่างเช่นบ้านเรานี่ผู้มีอำนาจสูงสุดก็เช่นนายกรัฐมนตรีถ้าใครได้เหรียญทองมาก็ มีการจัดงานเพื่อยกย่องกันแต่ในขณะเดียวกันถ้าคนไทยเนี่ยไปทำอะไรให้กับคนต่างชาติเช่นไปข่มขืนคนต่างชาติแล้วจับได้เนี่ยคนไทยโดยฐานะที่เป็นผู้บริหารประเทศก็ต้องขอแสดงความเสียใจหรือไปข่มขืนเขาไปคนต่างชาติไปปล้นเขาไปกรรโชกทรัพย์เขาไปทำให้เขาตาย คนที่รับผิดชอบเนี่ยก็จะต้องคลี่คลายด้วยการขอแสดงความเสียใจเพราะไอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ ใครก็รับไม่ได้นี่ถ้าหากว่าไอ้พวกที่อยู่ในประเทศนั้นหรือผู้รับผิดชอบในประเทศนั้น จะทำอย่างนี้ได้เรื่องมันก็คงจะคลี่คลายแต่นี่กลับฮึกเหิม เป็นการแสดงอำนาจโชว์กล้ามให้ดูซะอีก เอา กองกำลัง ทั้งเรือทั้งอากาศทั้งอะไรไปประชิดพรมแดนที่นั่นไปว่าตรงนั้นไปว่าตรงนี้แทนที่จะทำอย่างอย่างที่คนเขาถึงซึ่งความอารยะนะครับในในในความคิดในการได้รับ ความทันสมัยนะเป็นคนในยุคนี้แล้วควรที่จะทำเนี่ยก็คือ มันเรื่องเรื่องมันจนกระทั่งทำให้คนตายเนี่ยมันรุนแรง มันรุนแรง ไม่ไม่น่าเชื่อว่าคนที่อยู่ในยุคนี้แล้วยังไม่เข้าใจว่าไอ้ความรุนแรงเนี่ยอ่านไม่ออกว่ามันแรงแค่ไหน นะ ตัวเองก็เคยผ่านมาแล้ว นะมหาอำนาจเคยผ่านมาแล้ว ถามว่าทิ้งระเบิดที่ญี่ปุ่นนั้นคนตายไปสี่ห้าแสนลูกสองลูกเนี่ยถามว่าใครตายก็ประชาชนและไอ้ประชาชนนั้นน่ะมันไปจับอาวุธรบมึงไหมเปล่า แต่อยู่ที่บ้านเขา อยู่ในบ้านอยู่ในแผ่นดินเขาเอาระเบิดไปทิ้งโครมตาย แล้วถามว่าใครตายก็ประชาชนตาดำๆนี่แหละตายคนอื่น ตายแต่ประเด็นก็คือเขาตัดสินใจได้ยังไงว่าคนที่ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้จับอาวุธสู้เลยไอ้ทหารที่ไปอยู่พรมแดนหรือไปประชิดพรมแดนไอ้คนไอ้พวกนั้นยังไม่ได้ตายไม่ได้ถูกปรมาณูแต่ไอ้คนที่อยู่ในบ้านกลับกลับถูกปรมาณู นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นว่าไอ้การตัดสินใจนั้นมันอยู่ที่ตรงหน้า ว่าจะทำยังไงให้กูชนะกันแล้วกันเหมือนกับสงครามเวียดนามทำไมต้องมีฝนเหลืองอ่ะเพราะเวียดกงมันใช้ป่า เพราะฉะนั้นป่ามันมีใบไม้ก็ต้องเอาใบไม้ออกให้หมดต้นไม้ตายช่างมันคนตายช่างมันจนกระทั่ง อาวุธเคมีเนี่ยเป็นที่ต้องห้ามแต่เขาใช้เขาตัดสินใจใช้เพราะอะไรครับเพราะว่าความกักขระหรือความเหี้ยมหรือมันมันไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าเขาใช้ในเมื่อ เหตุการณ์ข้างหน้ามันเป็นอย่างนี้หรืออย่างบ้านเรานายกรัฐมนตรีก่อนนี้ นะต้องขับไล่เพราะมีฐานทัพอยู่ในบ้านเราเสร็จศึกสงครามเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วขอให้ออกขอดีๆบอกกันดีพูดดีๆไม่ยอมออกก็ต้องเอานักศึกษาต้องเอาประชาชนชาวไทยนี่เดินขบวนมันก็ยังไม่ออก นี่นิสัย นิสัยเราไม่ได้เรียกว่าสันดาน ตามภาษาไทยแต่บอกนิสัยพวกเหล่านี้เป็นอย่างนี้ไม่ยอมออกจนกระทั่งต้องเผาธงขอโทษต้อง ฉี่รถธง มันก็เกิด อะไรอายขึ้นมาก็นั่นแหละเพิ่งจะถอนออกนี่คือนิสัยอย่างนี้ดีว่าคราวที่แล้วที่จะมาขอใช้ สัตหีบนะหรือว่าสนามบินอู่ตะเภาถ้าหากว่าปล่อยให้เข้ามาก็คงจะมีอะไรต่ออะไรอีกต้องต่อสู้กันอีกแยะทีเดียวนะที่พูดมาทั้งหมดนี้หนึ่งให้เห็นว่าเบื้องลึกในความคิดของพวกนั้นมีอะไรอันที่สองการตัดสินใจข้างหน้าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่จะต้องทำฉับพลันเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ ประท้วงด้วยการยกป้ายก็เป็นการแสดงออกหรือคนที่ใช้จรวดมันก็ตัดสินใจว่าเขามีอย่างนี้เขาจะใช้อย่างนี้มันก็เป็นการตัดสินใจในในสถานการณ์ตรงนั้น ใครจะบอกรุนแรงไหมใครจะบอกว่าเอ่อเป็นการทำที่ที่สมควรไหมอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องของความรู้สึกนะบางคนบอกรุนแรงไปบางคนก็บอกว่าดีแล้วอะไรแล้วทุกอย่างก็ต้องไปดูว่าของจริงมันทำยังไงเพราะคนเรานั้นเมื่ออย่างเช่นคนหนึ่ง เห็นคุณพ่อถูกอีกคนหนึ่งมาเชือดคอ แล้วก็หนีไป คนที่เป็นลูกเป็นญาติเนี่ย มันแน่นอนเหลือเกินว่าถ้าจับได้เนี่ย เราต้องเชือด เราต้อง ให้มันตายตามตามกันไปแต่ในขณะเดียวถ้าเดินตาม ขั้นตอนของยุติธรรมหรือที่เรียกกันว่าตาม สายงานนะครับต้องสอบสวนต้องให้ศาลตัดสิน ศาลท่านไม่มีความรู้สึกเหมือนกันไอ้นั่นหรอกท่านก็บอกว่าดีแล้วจับได้ก็ให้มีชีวิตอยู่ต่อไปขังตลอดนะยี่สิบปีตลอดชีวิตแล้วก็ต่อไปก็จะมีอะไรอภงอภัยเดี๋ยวก็ออกมาได้ใช่ไหมนั่นความรู้สึกเนี่ยแตกต่างกันไอ้คนที่ถูกกระทบเนี่ยว่าพ่อเนี่ยเราเห็นว่าเขาทำต่อหน้าพ่อเราต้องเสียชีวิตต้องถูกเชือดหรือถูกทรมานเนี่ยมันเจ็บพอเจ็บแล้วนี่มันมันต้องทำให้มันสะสม เพราะเขาเจ็บแต่คนอื่นมันเจ็บไม่เท่ากัน นะนี่ประเด็นนี้ก็คือว่าไอ้ความรู้สึกว่าคนอยากจะประท้วงคนอยากจะยกป้ายอีกคนมาเอาจรวดมันก็มีความรู้สึกแตกต่างกันในเรื่องของการกระทบในเรื่องจิตใจแต่ว่าไม่มีกฎหมายอันใดที่บอกว่าคนหนึ่งจะไปด่าพ่อแม่คนอื่นได้จะไปด่าศาสนาคนอื่นได้จะไปวิจารณ์ บุพการีหรือว่าสิ่งที่เขาเทิดทูนเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราจึงได้รับคำสอนว่าให้เรานั้นเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นี่ตั้งดึกดำบรรพ์มาแล้วในอิสลามก็เช่นเดียวกันนะให้ญิฮาดในเรื่องของศาสนาในเรื่องแผ่นดินและในเรื่องของผู้นำเราจะต้องเอ่อทำให้ถูกต้อง ด้วยเหตุนี้ เราจึงสรุปว่าอิสลามเผยแผ่ไปด้วยความนุ่มนวลด้วยความเห็นอกเห็นใจแล้วก็อุดุอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะทำด้วยฮิกมะนะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่แรงมานะจะฮิกมาอย่างเดียวมันคงไม่ได้ เพราะงั้นท่านรอซูลท่านต้องจับอาวุธ ที่ สงครามอูฮุด สงครามอูฮุดนั้นเขาเกณฑ์มาไม่ใช่เฉพาะพวกมากาพวกเดียวนะ พวกกอบาเอลเผ่าต่างๆทั้งหมดในคาบสมุทรอาหรับนะรวมตัวกันไปหมดจนกระทั่งว่าคราวนี้ต้องเอาให้มูฮัมหมัดเอาอิสลามลบไปจากแผ่นดินนี้ให้ได้นั่นคือสิ่งที่เขาตั้งใจทำเพราะฉะนั้น ท่าน ท่านนบีจึงได้ตอบโต้แต่ว่าในการตอบโต้นั้นท่านก็ได้รับชัยชนะเพราะอัลลอฮฺตะอาลาทรงได้ได้ช่วยเหลือเขาเอ่ออัลลอฮฺตะอาลาได้เปิดอูซินะลิลลซีนะยุกอตะลูนะบิอันนะฮุมซุลิมูวะอินนัลลอฮะอะลานัศริฮิมละกอดีรใน ซูเราะห์ ฮัจญ์เช่นเดียวกันนะครับพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาบอกอูซินะลิลลซีนะยุกอตะลูนะบิอันนะฮุมซุลิมูอัลลอฮฺทรงอนุญาต คำว่าอนุญาตจากพระองค์นี้เปิดนะครับไม่มีช่องไม่มีข้อกำกับอะไรเลยสำหรับอัลลซีนะยุกอตะบุคคลที่ถูกรุกรานบิอันนะฮุมซุลิมูอันเนื่องมาจากเขาถูกกระทำ ถูกดูหมิ่นถูกดูแคลนถูกกระทำนี่อัลลอฮ์ให้อิซินให้อนุญาตไม่ได้บอกว่าให้ท่านดูอย่างนั้นดูให้ท่านทำไปตามที่ท่านสามารถที่จะทำได้เหมือนกับที่เราได้เห็นแล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเขาเอาอะไรล่ะเพราะว่าเขาเอาลูกระเบิดไปให้คนสี่ห้าแสนคนตายไปในในในพริบตาเดียวนะนั่นเขาตัดสินแต่อันนั้นไม่ได้รับอนุญาตจากอัลลอฮฺตะอาลาให้ตายฆ่าตายขนาดนั้นนะแต่ว่าทำไปเฉพาะให้คนที่ที่มันมาเป็นเป็นตัวสำคัญนะฮะเป็นนักรบเป็นผู้ถืออาวุธเป็นผู้จะมาทำลายเพราะฉะนั้นเมื่อท่านนบีจับ เฉลยได้ ท่านก็ถามไซนาอบูบากัรไซนาอบูบากัรบอกไอ้พวกเฉลยนี่ก็เป็นพี่น้องเรามาจากมักกะปล่อยเถอะ แต่ไซนาอบูบากัร บอกว่าให้ปล่อยมอไซนาอุมัรไซนาอุมัรบอกว่าเราอยู่มักกะไม่ได้พวกนี้ใช่ไหมยารอซูลุลลอฮ์ใช่ แล้วก็ที่เราอยู่ไกลจากมักกะมาดีนะนี่มันสี่ห้าร้อยกิโลแล้ว แล้วก็พวกนี้ยังรุกรานยังยังพยายามมามาเข็นฆ่ามาล้ามลกล้ามพวกเราใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นไซนา อุมัรบอกว่าขอดาบเล่มหนึ่งประหารให้หมดเลย ตรงกันข้ามกับไซนาอบูบากัรอบูบากัรบอกปล่อยให้หมดไซนาอุมัรบอก ประหารใช่หมด ท่านนบีออกกลาง คนที่มีวิชาความรู้ให้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กแล้วก็ปล่อยไปคนที่มีเงินเอาเงินมาถ่ายตัวแล้วก็ปล่อยไปแต่กระนั้นอัลลอฮ์ก็ติงว่าไลซาไลซะละกะมินัลอัมริชัยอุนในเรื่องนี้ท่านไม่ต้องมายุ่งแล้วมันเป็นเรื่องของอัลลอฮ์แล้วทำยังไงก็สอบสวนไปใครที่ถืออาวุธแล้วก็มีเจตนาอันนี้ก็ประหารไปไอ้ใครที่ถูกชวนมาไม่รู้เรื่องก็ปล่อยไป นี่คือความเป็นธรรมที่มีตัวอย่างแล้วก็อิสลามนั้นได้เผยแผ่ออกไปเพราะความดีงามไม่ใช่ความเลวร้ายเพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลาย ได้ศึกษาในประวัติศาสตร์ศึกษาในพระธรรมคำสอนแล้วก็ดูโลกที่เขาทำกันมาเราจะเห็นความแตกต่างอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยมาในเรื่องของอัลอิสลามนั้นเรามีอย่างพร้อมมูลในอัลกุรอานว่าอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนาเราเนี่ยมัดเราให้พร้อมหมดแล้วเพราะฉะนั้นเรายินดีให้อิสลามเป็นสรณะเป็นที่ยึดเหนี่ยวของท่านทั้งหลายไม่มีสิ่งอื่นแล้วมันเรามั่นใจใครจะว่ายังไงว่าอิสลามจะรุนแรงจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้พูดไปเถอะแต่ว่ามาชนกับอัลกุรอานมาเปิดกันดูอย่างใจกว้างแล้วเราจะเห็น สัจธรรมอย่างแท้จริงจึงขอฝากกับท่านพี่น้องไว้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม